มา
เปิดโอกาสฮะ
เพราะว่าเพราะว่าในเมื่อในเมื่อเราบอกว่าเราเป็นคนที่จะให้ความเป็นธรรมใช่ไหม
ไม่ได้ตัด ใช่ถูกต้อง
ถ้าเราไม่มีอคติส่วนตัวหรือรู้แก่อำนาจเนี่ย
อ่ะ
มันก็จะต้องจะต้องให้ให้ทุกทุกฝ่ายได้มา
ถามว่าเราเปิดโอกาสหรือยัง
ก็เปิด แต่เขาบอกว่าเร่งรัดเกินไป
ไม่ใช่เรื่องเร็ด
เชิญเชิญมาแล้วก็
ถ้าหากถ้าหากว่าเขามาให้การเนี่ยถามว่าจบไหม
แต่ผมก็ไม่รู้กระบวนการนั้นแต่เพียงแต่ว่ากระบวนการที่หนึ่งสองสามเนี่ย
ครับ
มันมันเร่งรัดเกินไปหรือเปล่า
เร่งรัดไม่เร่งรัดเอาอย่างนี้
เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้มีคนเขาก็บอกว่าเอ้ยมันใกล้เลือกตั้งกรรมการก็เลยต้องกำจัดคู่แข่งไปก่อนอะไรประมาณนี้อันนี้
ให้ แข่งอะไร
สังคมเขาเขามองอย่างนี้สังคมเขามองอย่างนี้
แข่งอะไร เดี๋ยวที่แข่งอะไรแข่งอะไรอ่ะแข่งอะไรครับ
เดี๋ยวผมผมถามงี้นะฮะ
ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะผมผมเพื่ออยากอยากให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฮะ
ขอนิดนึงนิดนึงนะครับ ครับ ครับผมเอกวัฒน์พับลิกโพสต์คือขออย่างนี้ได้ไหมครับเวลาผู้สื่อข่าวถามเนี่ยก็คืออยากจะรู้ไม่ใช่ว่าถามแทนอ้างว่าคือมันมีการหาข้อมูลทั้งสองฝ่ายมาก่อนก่อนที่จะมานั่งตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะผมผมขอ อ่าได้ได้โอเค
อยากจะให้ผู้แถลงข่าวใช้วิธีการตอบแทนที่จะโยนคำถามกลับมายังสื่อมวลชนไม่งั้นก็มันมันก็ไม่ได้อะไรมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรครับ
ก็ได้แข่งอะไรผมไม่ทราบไงผมก็
คือคืออย่างนี้
พอมาถามว่า
ท่านท่านอิหม่ามครับผมขออนุญาตนี้ครับว่า
กรณี เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะขอขอตรงนี้นิดนึงเพื่อเคลียร์ตรงนี้นิดเดียวฮะ
ขอ
ครับ
คือคือคือกรณีที่บอกว่าเป็นการตัดคู่แข่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้เป็นอิหมัมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานครได้ผมยกตัวอย่างนะครับอาจารย์ดรวิศรุตนี่ไม่ได้เป็นอิหมัมนะฮะก็สามารถได้รับการคัดเลือกให้มาเป็นกรรมการจังหวัดได้เพราะฉะนั้นประเด็นที่ว่าตัดคู่แข่งไม่ใช่นะครับเพราะว่าคนที่ไม่ได้เป็นอิหมัมก็สามารถจะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นกรรมการอิสลามประจำจังหวัดได้เพราะฉะนั้นประเด็นที่ว่าตัดคู่แข่งก็ไม่น่าจะใช่
ขอโทษนะครับแล้วถ้าถูกถอดถอนอย่างเงี้ยยังยังมีโอกาสกลับมาเป็นอีกเปล่าครับ
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับอิหมัมเขาจะเลือกหรือเปล่า
หมายถึงว่าเป็นกรรมการถ้าถูก in case ถ้าถูกถอดถอนจากอิหม่ามสามารถกลับมาเป็นเป็นเป็นกรรมการจังหวัด
ก็อยู่ที่
ก็ก็
ได้ไหมครับ
อยู่ที่สับรุ
อยู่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 ที่สัปรุษ
ครับ
สับรุสับรุก็เลือกก็เป็น
กระบวนการเสร็จตรงนี้หรือว่าเขาสามารถอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการกลางได้อีก
ก็ก็มีเป็นสิทธิ์เขาเขามีสิทธิ์ฟ้องศาลด้วยเพื่อขอความเป็นธรรม
ก็มีก็มีสิทธิ์ มีทำทำได้ทุกอย่าง
คือถ้าหากว่าเห็นว่าการที่คณะกรรมการกทมตัดสินไปแล้วเนี่ยเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็มีสิทธิ์ไปฟ้องศาลเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษายกเลิกคำตัดสินของคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานครได้